อันนี้คือ part 2นะครับ เพราะว่า ผมเผลอปิดไอ้นี่ไป
ปิดการ
ปิดการถ่ายชั่วคราว เลยมาต่อ EP 2นะครับ
ในตอนนี้วงก็เต็มใจมากแต่ผมออกมา
F14Y
เอาไปสิ
โอเคไม่เอาก็ได้ ไปกัน เฮ้ยยังไม่มีบอลเลยนี่หว่า แถมที่แรกมีอยู่5อัน แถมยังไม่มีกล่องยาด้วย อดฟาร์มเลยทีนี้ ทิ้งถังระเบิดเพื่อความปลอดภัย
หมดคำจะพูด หมดคำจะพูดจริงๆ
กระสุนเหลือ 333หูของตรงนี้บานเลย
เอ้ย
มี2ขวงตรงนี้มี2ควงมั้
ขอ โอเคกระสุนนี้มันมากมาย
แล้วตรงนี้ก็มี2ควงเหมือนกัน
โอเคไม่มีกระสุนโมไม่เอา
มี
โอเคเอามาให้โมหน่อย
อยู่ในหมอก
โมขี้เกียจเข้า
อยู่ในหมอก
อะไรโมขี้เกียจเข้าไป
โอ้ย
มองแรง
แรงยังไงวะ
เลือดลดที่เท่าไหร่ล่ะ
2
โหสองก็มันแบบเร็ว
กูยืมพันยากลางหมอกได้อะเอาไงอะ
โมเอามากระสุน
ไม่ใช่กูเพิ่งกูเก็บกระสุนในนี่มาแล้วก็ ตอนเนี้ยโคตรขาดแคลนกล่องยา
พูดกับท่านผู้ชมอย่างนี้ พูดกับท่านผู้ชมอย่างดีดีนะครับ
ไม่ได้จะพูดแบบนี้ ไม่ใช่แบบนั้นนะไม่ใช่แบบนั้น เอาไว้ด้วยเนี่ยหัวนะเนี่ย โอ้วงโคตรเต็มใจอ่ะ พี่น้อง ผมจะไม่ทำให้มีเสียงนะ จะเดินอ้อมไป แล้วก็เหมาะจังหวะพอดีที่ผมจะได้เอาหงอคงมาต่อสู้ในการแข่งขันนี้ มันเหมาะมากเลยครับบอกเลย แล้วผมก็โดนยิงจากข้างๆนะครับผมไม่ต้องพันยาอย่างรวดเร็ว
โดน damage ไป3เยอะไหมล่ะ
ไม่ได้แดกค่อยล็อก
รู้ไหม
อุ้ยจะตายจะตายมันปาระเบิด ดีนะไม่โดน เอ้ยนั่ง เอ้ยโดนยิงจากข้างหลัง
เพื่อ
โคตรเยอะเลยครับพี่น้อง
เรียบร้อยครับ ตรงนี้บอกเลยว่าชุลมุนจัดจัด
ใช่ ผมน่าจะขึ้นไปบนบ้าน เฮ้ย มีคนนึงเป็นเบอร์โทรด้วยว่ะ แต่เป็นชื่อของเบอร์โทรนะครับ
ว้าวเพิ่มมา59เลยนะ
ลดนะครับผม
เกือบขึ้นเลย
ผมลดนะครับ
เกือบขึ้นเพชร3เลยจังหวะนี้
เฮ้ยห้องนี้มีแต่คนเล่นไฮไลท์ แบบแต่งตัวไฮไลท์กันเต็มแล้วก็เล่นไฮไลท์กันโอ้โห
โอเคครับ
โบมึงดูมึงอยากรู้ไหมไฮไลท์ขนาดไหน ดู
โอ้อัดตัว
ไงเวท ไฮไลท์ปะ
ไฮไลท์
ไฮไลท์แห่งการละตัว
ไม่ มึงดูมันวิ่งกันให้จ้าละวันเลยเนี่ย วิ่งแบบสับปืนยิง โหยิง
หากเธอกำลังเหนื่อยกำลังท้อก็อยากจะขอให้พ่อมันเป็นกำลังใจ
โอเค part 2ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อย
โอเค ด้วยคำคำนี
ใครอยากให้คลิปจบอ่ะ
้ อืม 31 41เหลืออีก29แต้มขึ้นเลย งั้นโมไปแล้วบ๊ายบาย
ไอชิทำไม
จะไปเล่นไหน ไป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 
ชุลมุนอยู่กับการปกติ
เอาโมมา
เดี๋ยวผมไปดูแรงผมก่อนนะครับ เหลืออีก100 กว่าแต้ม
อย่าเจคิน
โอเค ไปต่อเลยนะครับ
ถ่ายคลิปได้เหรอเนี่ยโอ้ my god
เดี๋ยวต่อกันที่ EP 3 นะครับผม